เป็นนายกนะครับ
สารคามค่ะลูกหล่อจังเลยสู้ๆเพื่อไทย
เรามี สวัสดีครับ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 
ขอให้โชคดีนะครับ ได้มีโอกาสเป็น ตามที่สมบัติ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้
หนึ่งสองสาม ขอบคุณนะครับโอเคครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทย
หนูขอมอบดอกไม้นะคะ เพื่อไทยแน่นอน เพื่อไทยทำได้
มาแล้ว ยอดครับเดี๋ยว ครับ เดี๋ยวละเอียดเลยเหรอโอ้โห
เพื่อไทยอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นเพื่ออะไรเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่า
เรื่องชิมไม่ถึงขนาดแล้วสบาย
มาเดี๋ยวเสียสละให้
ครับ โอ้ว้าวอาวุธพร้อมครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้
กดดันไหมเวลาคนมองทุกคนเวลาตอนกินแล้วคนมองทุกคนมอง
ไม่กลัวแล้วมันร้อนร้านอย่างเงี้ยต้องสนับสนุนในขณะเดียวกันร้านเล็กๆก็อยู่ได้ถ้าร้านเขาเต็มปุ๊บคนก็กระจายไปตามจุดต่างๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นนายกนะครับ ต้องได้เป็นนายก
ขอให้ได้นะคะ
มาเจอ
คุยเหนือได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับโอ้คนเมืองนะ
ครับครับผม
คือขายดีขายดี
ครับครับครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ฝาก
คนทางพักนะครับ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่
สารคามค่ะลูกหล่อจังเลย
นะ เรามี
สู้ๆเพื่อไทย
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกใจตก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปก่อนเลย
สวนกุหลาบครับ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
Welcome to Thailand อ๋อโอเค
One, two, three.
Candidate Prime Minister.
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้